สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รีบดูด่วน อาจารย์น๊อตตี้ มีลางสังหรณ์แปลกๆ ฟันธงเลขนี้จะมาทั้งบนทั้งล่าง จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นั้น อาจารย์น๊อตตี้ได้บอกเลขว่าซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเก้า ซึ่งบรรดาคอหวยต่างจับคู่ใส่เป็น เจ็ดเจ็ดเก้า ทำให้หลายคนถึงกับเฮลั่น ล่าสุดตามต่อในงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด อาจารย์น๊อตตี้ก็ได้บอกเลขอีกเช่นเคย โดยงวดนี้ก็ได้ประกาศอีกเช่นเดิมว่า ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี แปด ล่าสุดอาจารย์น๊อตตี้ได้ออกมาเผยผ่านช่อง TikTok โดยได้บอกว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆ ก่อนหน้านี้ที่บอกเลขไปยังไม่มั่นใจขนาดนี้ แต่รู้สึกแปลกๆ พร้อมยืนยันว่าเลขที่จะมาแน่ๆคือเลข แปด และจะมาทั้งบนทั้งล่าง และจะอยู่หลักสิบ มั่นใจมา ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ